สวัสดีครับ วันนี้ ถ้าคุณได้ยินเสียงผม ผมไม่รู้ว่าดังไหมผมจะพยายามทำเสียงดังที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกัน วันนี้ผมจะมาพูดถึง วิธีหาแอดมิน มีคนถามมาหลายรอบแล้ว ผมก็ตอบไปเกือบทุกอย่างแล้ว ไอ้คำว่าหาแอดมินนี่ผมเจอบ่อยมากจนผมรู้สึกแบบ นะ โดยรอบนี้ผมจะมาพูดแบบ100%เลยคือแบบข้อมูลแบบแน่นหนาแบบจนถ้าคุณถามอีกรอบคือผมจะไม่ตอบแล้วนะรอบเนี้ย เหนื่อยมากเลย วิธีหาแอดมิน ซึ่งคุณอาจจะหมายถึงแบบแอดเพื่อน หาตัวนี้หรือหมายถึงขอเป็นแอดมินแบบเนี้ยผมจะตอบให้หมดเลย อย่างแรก ที่คุณอาจจะหมายถึงหรือเปล่านั่นก็คือทำไงจะเป็นเพื่อนแอดมินหนึ่ง อาจจะต้องเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้หรือไม่ต้องเป็นก็ได้แต่คุณต้องเป็นเพื่อนใน Discord แอดมินให้ได้อะ เอาง่ายๆคุณต้องคุยกับแอดมินจนแบบถูกคอกันอะแบบเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันจะได้ตัวละครนี้ ใน Discord ถ้าคลิปนี้สั้นก็นั่นแหละ มันคลิปนี้มันสั้นมาก แล้วก็ข้อ2ไอตัวนี้หายังไง ผมก็บอกไปแล้วว่า สู้แอดมินแล้วคุณอาจจะสู้ยังไงผมก็ น่าจะพูดแบบชัดๆเลยก็คือวิธีที่จะได้แบบ all just like all just for fun หรือ ทั้งหมดนั้นก็แค่ความสนุก คุณต้องอยู่ในเซิร์ฟ Discord Admin เขาจะจัดอีเวนต์จัดกิจกรรมแจกลิงก์เซิร์ฟเวอร์เพื่อสู้กับเขา แต่ถ้าคุณเห็นในเซิร์ฟปกติที่เขาเสกหรืออะไรอันนั้นเขาทำเล่นๆเข้าใจนี่ครับเขาทำเล่นๆ แค่นี้แหละ ส่วนแอดมินได้รับยังไงคุณก็รู้อยู่แล้วต้องเขียนต้องเป็น หนึ่งต้องเป็นคนเขียนสคริปต์สองต้องเป็นคนปั้นโมเดลสามคุณต้องเป็นแบบหลายอย่างอะ ถึงอาจจะได้เป็นแอดมินหรือไม่คุณก็ต้องเป็นยูทูบเบอร์แบบดังมากหรือเปล่า ไม่แน่ใจส่วนไอ้ตัวนี้ ทำยังไงผมจะแถมให้ละกันเพราะมันจะสั้นเกินไป อ่ะ2 นาที3 นาทีกว่าๆโอเค ไอ้ตัวนี้ คุณนั้น ต้องทำกิจกรรมใน Discord ซึ่งแอดมินนั้นจะ สมมุตินะแอดมินแบบบอกให้คุณแบบใช้พาเพลัสเกดัสแซนเอาชีวิตรอดในโหมด Nightmare เวอร์ชันยากคุณก็เอาให้ได้แล้วก็อัดวิดีโอไว้ด้วย พอคุณอัดเสร็จเอาไปลง Discord เอาง่ายๆอีเวนต์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับแอดมินหรืออะไรที่เกี่ยวกับแอดมินอ่ะ คุณต้องมี Discord วิธีเข้า Discord แอดมินยังไง ให้คุณนั้นเลือกไปที่ด้านล่างของ map แล้วจะมีรูป Discord ให้คุณกดไปแล้วกดเข้าจอยแล้วคุณก็เขียน แล้วมันจะขึ้นว่าคุณต้องการทำอะไรคุณก็แค่กดไปอะไรก็ได้ซึ่งผมกดไปที่ดูลีกเฉยๆผมก็ได้ดูลีกนี่แหละ ทั้งหมดวิธีการที่จะได้เจอแอดมินกับเป็นเพื่อนแอดมินกับทุกอย่างที่เกี่ยวกับแอดมินอ่ะ นี่คือทั้งหมดแล้ว ผมจะไม่ตอบไปแล้วนะว่าทำไงจะได้แอดมินนี่คือ ทำไงสอนหาแอดมินนี่คือสอนหาทุกอย่างที่เกี่ยวกับแอดมินหมดละ ถ้ายังถามอีก ผมไม่ตอบแล้วนะรอบนี้ โอเคล่ะ แล้วอย่ามาพูดว่าผมอันนี้นะ ผมพยายามตอบอ๋อหวัดดี เดี๋ยว แป๊บนึง เพื่อนเข้ามาก็งี้ขอคอนเทนต์ละกัน โอเค เดี๋ยวบอกเพื่อนไปก่อน โอเค เดี๋ยวแถมให้ เดี๋ยวจะลองขอเพื่อนดู เดี๋ยวเราจะได้คอนเทนต์หรือเปล่า มาดูกันดีกว่า เดี๋ยวถามก่อน โอเค มา คลิปนี้มี เดี๋ยวมันสั้นเกินไปเรามาแถมกันดีกว่า นี่คือวิธีทั้งหมดที่จะได้แอดมิน ซึ่งผมก็บอกข้อมูลไปหมดแล้ว ห้ามมาถามอีกนะ รอบนี้เป็นวิดีโอแถมให้ เอามันสั้นเกินไป โอเค มาเดี๋ยวเรา เพื่อน เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตัดภาพตอนที่เสร็จละ โอเค ก็ได้ งั้นเริ่มเลย นี่นะ คลิปนี้มีแถมนิดหน่อย เอาแล้วฝากไปติดตามช่องเพื่อนผมแดะใกล้15 ซับไอ้ใกล้20 ซับแล้วเหลืออีกไม่กี่ซับ เปล่าเราถ้าถึง15 ซับเขาอาจจะทำ Q&A ก็ได้ใครจะไปรู้ มา โอเค เราทำวิดีโอแถมให้ ผมไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเสียงดังพอยัง เนี่ย พยายามสุดละ ถ้ายังไม่ดังอีก ผมต้องปิดเสียงเกมแล้วเปลี่ยนเป็นเพลงอื่นแล้ว อย่างเช่นเพลง B แบบเนี้ย เดี๋ยวค่อยรอบหน้าถ้ามันไม่ดังจริงๆ ผมพยายามละ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอน Nightmare เลยดีกว่า โอเค ตัดภาพมาที่ Nightmare ละ โอเคมา wave ท้ายแล้วจริงๆชื่อ High Level แต่ผมเขียน Hyper จะง่ายกว่า เร็วๆเด็ด โอเคมาละ ปิดเสียงดีกว่า โอเค โอเคเสียงน่าจะใช้ได้แล้วมั้ง โอเค โอเค เสียงใช้ได้ละ เฟสนี้เป็นเฟสที่ง่ายสุดละ ไม่ค่อยถนัดเลยระหว่างเปลี่ยนใหม่เนี่ย อ๋อแล้วผมจะพูดว่าผมจะทำคลิปกากไปเทพยาวละ ก็เพราะจนกว่าเกมจะอัปเดต ตอนนี้ผมจะไม่พูดวิธีหาแอดมินละ เหนื่อย เพราะผมบอกไปหลายวิธีหลายรอบละ <coughs> แล้วก็บอกในคอมเมนต์เรียบร้อยละ ถ้าอยากรู้อยู่เมนไหน ก็ โอเค โอเค โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็มีเพียงแค่นี้ละบายครับบ๊ายบาย ได้ทำไมเราบอกมันต้องเซ็นเซอร์คำว่า UT เนี่ย แบบนี้ก็ได้ โอเค เขียน เราต้องเขียนว่า by YouTube นี่บาย ฝากไปติดตามช่องนี้แหละ ไปครับ บ๊ายบาย